อ้วน เพื่อนพี่ชายในเฟซ พี่อ้วนส่งพระมาให้บูชาจะได้เป็นสิริมงคล ทำมาหากินรุ่งเรือง พ่อแก่ ฤาษีนารอดนะนี่ แล้วก็จตุคาม รามเทพ อยู่ที่ใจครับถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ 5-6 หมื่นเนอะ เขาก็ไม่ให้กันหรอก แต่ เป็นบุญแล้วที่ได้มา
โอ้โหรุ่นหน้าปกด้วย
ขอบพระคุณ ขอบพระคุณพี่อ้วน ที่ส่งมาให้ ดีใจมากเลยตื่นเต้น พี่ชายในกลุ่มบริจาคเลือดด้วยกัน รู้จักกันทางเฟซ โอ้โห เดี๋ยวจะ นี่ บูชาค้าขายร่ำรวยนี่ไง นี่เอา
เออ
มาให้
ยกมา
ส่งมาให้น้อง บูชาจะได้ค้าขาย เจริญรุ่งเรืองจะได้ค้าขายของดีๆ ขอบพระคุณพี่อ้วนนะครับ เดี๋ยวจะต้องหาเทียนขาวกับ ธูป เชิญขึ้นบ้านเชิญมาอยู่ มาเป็นสิริมงคลให้ลูกให้หลาน
อ่ะยกมือไหว้หน่อย ขอบคุณครับ
สาธุ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับพี่อ้วนครับ ครับผมขอให้พี่หายป่วยไว ขอบพระคุณมากครับพี่